ครับมีโอกาสได้แวะมากราบวัดจีนใกล้ๆบ้านครับคูบอนเลียบคลองสองครับ คูบอนเลียบคลองสองครับวันนี้มาขอพรครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับ สวยงามมากครับ ปฏิวัติอสังหาริมทรัพย์ 09864742 2 พี่นำเสนอให้ชมนะครับ อยากมากราบพระขอพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เลียบคลองสองคูบอนนะครับ ตรงข้ามมหมู่บ้านเมรยาครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับ ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามครับ